วันนี้ก็มาอยู่กับเกม pokemonmasters อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาตามหาตัวของโคคินะ เออ จริงจังดิ เอ้ากำเอาแล้ว เอาแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้าใช่ดิ มาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอเค สำเร็จแล้วครับ อืม นึกว่าจะต้องรอการันตีเนี่ยโห อ่ะ จบแล้วครับสำหรับการหาตัวของ อ่า โคคินะครับ กับเดลก้าเองครับ โอเค